อุ้ยดอกนี้ เขาเป็นพอแต่จังสีจ้ะ ดอกนี้มันเคลียร์ลงจ้ะ สามดอกจ้าจุ่มกับสามดอกจ้ะพี่น้อง เหลือเพิ่นแท้ๆจ้า เก็บบักยางเด้อจ้ะพี่น้องบ้านนี้อุ้ยไปพอเฮ็ดมาพอเฮ็ดปาดพี่น้อง บักยางใหญ่ <laughs> คือใหญ่คักใหญ่แน่แท้สวัสดีจ้าสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปส่องมิวหน่อยอีสานบ้านนาจ้ะ มื้อนี้มิวหน่อยก็พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะ มาพบกันในวันที่ 25 เมษายน 2567จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เดินทางเข้าป่ากับน้องจ้ะแล้วก็ กับอีกหลายสองจ้ะพี่น้อง มาพิกัดเก่าจ้ะป่าบ้านน้องเมกตำบลไหคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ กลับไปลุ้นกันเบิ่งจ้ะว่ามื้อนี้มิวหน่อยสิมานบ่ เฮ็ดก็ออกห่างๆเด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดหายากแห้งจ้ะ พี่น้องทางอื่นเพิ่นก็มาหาหลายจ้ะ กลับไปลุ้นไปรับชมกันจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิมานบ่ไปกันเลยจ้า สามดอกแดกแหกมันจ้ะพี่น้องโอ้ยมื้อนี้ สิพอได้แกงบ่น้อจ้ะ โอ้ยพี่น้องจ้าจุ่ม ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ้ายังมีหลงเหลืออยู่ อึบอุ้ยขาดเลย อึบ เหลือพี่น้องเพิ่นเคลียร์จ้ะ นี่ อึบ ดอกหนึ่งพี่น้อง เหลือเพิ่นเคลียร์จ้ะ แต่พี่น้องวันนี้ก็ YouTube ก็มาหลายเด้อจ้ะ ต่างคนก็ต่างมาหาว่าเฮ็ดออกเฮ็ดออกหม่องเดียวกันพี่น้อง โอ้ยอยู่ในเงาอันนี้พี่ เป็นยังไงบ้างอุ้ย ดอกงามไปจ้ะพุ่นนะ สามดอกจ้ะพี่น้อง เหลือเพิ่นแท้ๆจ้า อุ้ยสีสันสดใสแห่งจ้ะพี่น้อง งาม โอ้ยพี่น้องเฮ็ดหน้าแหละได้นี่จ้ะ อุ้ยแต่สิโตนแห่งพี่น้องเอ้ยดอกเฮ็ด จะสิบ่ได้ใหญ่จ้ะ งามงามดอกนี้ยังว่าไข่แหน่พี่ดอกก็ได้ซ้ำนี่ อุ้ยดอกนี้ เขาเป็นพอแต่จังสีจ้ะสีงามขนาดนะ หน้างัวจ้ะพี่น้องอุ้ย ฟาดขาเพิ่น นะ ขาใหญ่ ดอกนี้เพิ่นเคลียร์ลงจ้ะ สามดอกจ้าจุ่มกันอยู่พี่น้อง อุ้ย ดอกงามแฮะมานะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ด อุ้ยหาหยากแห้งจ้ะมื้อนี้ เมืองในเฮ็ดบ่ดิน เท่าทิมจ้าพุ่นน่ะ โอ้ยบ่ได้มาหล่อเบิ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยเป็นเงาเป็นเงาอยู่จ้ะ เท่าแล้วก็ขืนล่าพร้อมพี่น้อง เบิ่งให้หน่อยให้เบิ่งเงานี่ นั่น พุ่นโอ้ยแต่เสียดายแฮะ พี่น้องเอ้ยพุ่นออกไปพุ่นจ้ะเก็บมาเบิ่งเงานั่น เก็บเบิ่งเก็บเบิ่ง เก็บขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง เอาบ่ได้เลยจ้ะถ่ายให้เบิ่งอ่อนสอนเพิ่นพี่น้อง พุ่นนะนั่น พี่น้อง แล้วทิมจ้ะโอ้ยแต่เสียดายเฮ็ดบดดินแฮะ เก็บบักยางเด้อจ้ะพี่น้องบาดนี้อู้ยไปพอเฮ็ดมาพอเฮ็ดบดดินก็เอาบ่ได้จ้ะ ลูกยางลูกยาง พุ่นเด้พุ่นตะกล่องตะกล่องหน่อยเด้อเหมือนนี่พี่น้อง จ้าคือจังเนี่ยเห็นเฮิมๆอยู่ นี่จ้ะ เฮิมบ่ อ่ะเฮิมอยู่ ทางเห็นเบิดยัง สองโอ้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  นี่ พุ่นอีกต้นหนึ่ง ปึ๊บ ไปอีกต้นหนึ่ง ปาดพี่น้อง บักยางใหญ่ <laughs> คือใหญ่คักใหญ่แน่แท้ สองลูกเลย งามแฮะ นี่พี่น้อง ซิมเมืองละต้นนี่ หวานหวานจ้ะ โอ้ยเฮ็ดบ่ออกพี่น้องมันมาพอก็มาพอเฮ็ดเฒ่า บดดินเฒ่าก็เฒ่าจนเอาบ่ได้ โอ้ย สวยงาม มาเลาะเบิ่งเฮ็ดบดดินกับ พอเป็นจุ่มอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าเอาบ่ได้ที่พี่น้อยถ่ายให้เบิ่งนะจ้ะอุ้ยแต่เสียดายแฮงพี่น้อง มาเลาะออกจากป่าย่างมาเลาะป่าสี่จ้ะพี่น้อง พิแต่ดินแห้งก้อนจ้ะถ้าดินบ่แห้งนี่พี่น้อยคือว่าบดดินนะ ต่อไปเพิ่นสิออกจ้ะ ก็สิพาพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆแล้วจ้ะมื้อนี้เฮ็ดก็บ่มานแล้วจ้ะพี่น้อง เราเก็บบักยางไปนำ ดูนำกันอีกจ้ะว่าแม่น้อยสิหมานหยังสิได้หยังแหน่จ้ะพี่น้อง ใส่บักยางเด้อพี่น้องบาดนี้แม่นเอาจ้ะ บึ้ม เฮ้ยพี่น้องเฮ็ดบ่มีจ้ะ เฮ็ดบ่มีก็ได้มาต่อยบักยางน่ะลงไปแล้ว เดี๋ยวมีหน่อยสิเมืองก่อน นี่ นี่ หวานจ้ะ แม่นแล้วก่อนพี่น้อง แต่ว่าก็สิใส่เวลาแหน่เด้อจ้ะ มันตกลงเด้อเป็นเจ็บ อุ้ยบักยางก็สิมีให้กินแค่ช่วงนี้เด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ออกปีละเทื่อคือกัน ผลไม้ป่า นี่ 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 ก็อยากซ้ำแหน่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ เอาไปกิน เอฟซีที่ส่ง สั่งมาหมิวน้อยก็อยากส่งให้อยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าหมิวน้อยย้านเพิ่นเละจ้ะพี่น้อง ย้านเพิ่นเสียจ้ะ อู้ สิพี่น้อง ลงมาเป็นปรุ้ม บักยางหวานพี่น้อง ปูนตากล้องเพิ่นก็อยากซิมพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ เละเลยตกลงมา อีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเพิ่ง ต้องดอก ต่อย ต่อยพี่น้อง ต่อย โอ้ ปุ๊บ ใหญ่ แล้วเหมือน แล้วลงไปเก็บเอาจ้ะ ฮ้อนเอาแฮงพี่น้อง ฝนก็บ่ตกจ้ะ ว่าหันยังครึมๆ อยู่ ห่อแจ่วมานำอยู่เด้อพี่น้อง ใหญ่ๆ แฮง ไปเบิ่งเลาะเบิ่งอีกจ้ะ สิกินส้มสู่พี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้ ส้มบักยางจ้ะ แจ่วมานำพี่น้อง หวานอมเปรี้ยว แซ่บจ้ะพี่น้อง เซาเมื่อยไปนำ ถ้าเมื่อยแฮงย่างหาเห็ดมื้อนี้ก็เมื่อยเมื่อยพี่น้อง เห็ดก็ได้ดอยหนึ่งจ้ะเพิ่น พี่น้อง ส่วนมากนี่ก็ ถ้าถืกต้นหวานนี่บ่ต้องกินกับแจ่วก็ได้พี่น้อง แต่ว่ากินหลายก็ บ่ดีปานใดเด้อพี่น้อง <laughs> หมิวน้อยยังแนะนำอยู่ กินก็บ่ต้องกินในเพิ่นก็ได้จ้ะถ้าบ่กินในเพิ่นก็บ่อิ่มเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง แจ่วก็กินมาอันนี้สิเบิดแล้วจ้ะ มาเด้อจ้ะ ผลไม้ป่า แบบวิธีบานๆเนาะพี่น้อง สองหน่วยจ้ะ เอาอีกจังหน่วยก่อนพี่น้อง มีหน่วยใหญ่เนี่ย หวานเด้อจ้ะ ทุกอย่างก็ได้ซ้ำเนี่ยจ้ะพี่น้องนี่ ได้บ่หลาย แต่ก็เอาพอแต่ได้กินจ้ะพี่น้อง เอายางเพิ่นออกนี่จ้ะ นี่ล่ะที่มาของคำว่า บักยางหรือลูกยางป่าพี่น้อง คุยแจ่วอีกก่อน นี่พี่น้อง หวานจ้ะ หวานหวานสมๆ อ่ะพี่น้องเบอร์หลายหน่วยจ้ะสามหน่วยหรือมันหน่วยใหญ่ๆ มีหน่อยก็สิสรุปผลงานเลยจ้ะพี่น้องมาเบิ่ง อ่ะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดก็ได้ซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง เลยใส่ถุงได้อ้อนหน่อยๆจ้ะพี่น้อง แล้วก็พาน้องมาหาเราเก็บบักยางจ้ะ เฮ็ดเพิ่นก็ออกห่างเลยเด้อจ้ะเพราะว่าฝนก็บ่ตกจ้ะพี่น้องเนี่ย ตอนนี้ก็สิครึมๆมาอยู่จ้ะ ครึมมาแต่ก็คือสิบ่ตกดอกมิวหน่อยว่ะ มิวหน่อยก็สิได้พาพี่น้องกลับบ้านจ้ะ ถ้ามาคลิปนี้จังได๋ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยนำเด้อจ้ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะพี่น้องขอบคุณค่ะ